ข้างๆเลยนะเนี่ย
นั่นแน่ แม่บอกเป็นผู้รับชมเป็น เอฟ ซี ดีกว่า นะครับก็ดีใจเนาะและชื่นใจครับก็เป็น ผลสำเร็จของเราอีกหนึ่งขั้นกตัญญูครับทุกอย่างก็คือความกตัญญูให้พ่อให้แม่ผมว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่เป็นพลังและทำให้เราได้เติบโต และประสบความสำเร็จได้ไวขึ้นนะพระในบ้านผมว่าสำคัญมากนะครับแล้วก็วันนี้ครับช่วงพิเศษที่สุดที่ทุกท่าน ตั้งใจรอคอยทุกๆครั้งที่ตามเชียร์เลยแต่วันนี้ เรามาวันเกิดของน้องวันนี้ครับเชิญรับฟังผลงานเพลงเพราะๆจากน้องลีโอร้อยผลงานเพลงครับไม่จะบอกว่า
โอ้โห
ฟังที่เนี่ยเท่าไหร่ไม่รู้แต่กลับไปบ้านฟังให้ครบร้อย
อ๋อ
คุณของใจฟังหรือยังครับ ของเธอมาลัย ขอลา เร็วๆนี้อย่าลืมรอปั่นวิวนะจ๊ะ
อืม
ติดตามได้ที่เคลื่อนไหวคุณเดือนจ้ะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเชิญรับชมรับฟังเสียงเพลงเพราะจากน้องลีโอครับผมปรบมือหน่อยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณพี่สาวด้วยครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่ มีความสุขมากๆนะครับก็อ่ะมาถึงก็มอบเพลงให้ก่อนแล้วกันนะครับเพลงนี้ วันนี้พกความสนุกแล้วก็ความสุขมาให้เราทุกคนเพราะว่าวันนี้สุขใจตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วช่วงเช้าไหนใครไปบ้างขอดูมือหน่อยฮะ อ่า และและช่วงเย็นนี่ที่เพิ่งมาแหละฮะขอดูด้วยครับ อ่านี่เพิ่งมานะอ่ะมาถึงก็ เอาเพลงสนุกสนุกก่อนเลยแล้วกันนะครับ นะฮะ กันฮะร้องได้ทุกคนเลยนะ ลิ้นกับฟันพบกันทีไรก็เรื่องใหญ่ น้ำกับไฟถ้าไกลกันได้ก็ดี หมากับแมวถ้าเจอกันสนุกกันทุกที จะพูดจาตกลงกัน อย่างเธอกับฉันนั้นที่จริงเราก็มีหัวใจให้กันแล้วทำไมเธอกับฉันก็เห็นกันทุกทีเลยไปเธอก็เสือฉันก็สิงเธอจริงๆไม่มีอะไรอกกันแต่ทำไมเป็นอย่างนี้ ฉันกับเธอต้องเจอกันอีกสักเมื่อไหร่ และเมื่อไรเมื่อไรเธอพูดดีๆฉันก็ยอมเธอก็ยอมพอกันสักทีจะให้ดีเธอยอมตกลงลงไหม สุดยอดครับ ทานข้าวกันอิ่มหรือยังฮะ อะไรนะฮะ อิ่มแล้วนะ ใครอิ่มแล้วก็ลุกขึ้นมาย่อยอาหารกัน ได้ได้ ลิ้นกับฟันพบกันทีไรก็เรื่องใหญ่ มากับไฟข้างไว้กันได้ก็ดี มากับแมวมาเจอ กันสู้กันทุกทีแต่ไม่เคยมีวิธีจะพูดจา นกที่โกขอลงลงบอกโกเอียง อ้อยเอียงที่กันตลอดเวลา เสือกับสิงก็พบกันขอเป็นเจ้าป่าแต่ไม่ยอมจะพูดจาตกลงกัน เธอกับฉันนั้นที่จริงเราก็มีหัวใจกันแล้วทำไมเธอกับ ฉันคอยขัดกันทุกทีเรื่อยไปเธอก็เสียฉันก็เสียแต่ที่จริงไม่มีอะไรรักกันแต่ทำไม ฉันกับเธอต้องเจอกันอีกสักเท่าไหร่ แล้วเมื่อไรเมื่อไรจะพูดดี โอเคตกลงกันนะ ตกลงกันนะ อ่ะ